Botadão, só botadão. Pra esquecer a cicatriz do cupido no coração. Só botadão, só botadão. Pra esquecer a cicatriz do cupido no coração.
ไอ้ยะทุกคนสวัสดีครับก็ มาอยู่กับเกม Warframe นะฮะ part นี้เป็น part ที่ 3 กันแล้ว เยโดโอเค ก็ เข้ามาก็ไม่มีอะไรเราก็จะไปเล่นเกมกันเลย คือเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก็ part นี้ก็บุกตะลุยลุยฆ่าอย่างเดียว โอเค S S 1 2 3 มานี่ก็ ลงตรงนี้เลย
Tenno, we may have a problem. The colony is unresponsive. Get to the surface so we can see what's going on.
ว้าว มีพวกมาหนึ่งคัน เขาเรียกอะไรเขาต้องเรียกหนึ่งลำเลย ใช่ โอเคทักทายกัน
I was afraid of this.
นี่เรา
The Grineer are here, and I cannot find any signs of living colonists. You still have a job to do.
โอ้ยา
Find the foundry segment.
วะ อ้าวแล้วพวกอ่ะ
This was once a prosperous independent colony,
ก็จะมีแหลกๆหลกๆหน่อยนะฮะ
until the Grineer arrived.
ผมต้องรอพวกวะเนี่ยทุกคน
The queens fear you, but I will show them. Their love will return when I deliver you to them.
เฮ้ยโย มัน
Tenno, are you there? The signal cannot be boosted any further.
น่าจะเปิดไมค์คุยกันได้นะ
Hurry, you are running out of time.
เฮ้ยมานี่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  ฮัลโหลฮัลโหลมานี่ come on โอเคมา ตามข้ามา มาปะเนี่ยเออแล้วแต่เหอะ ไปคนเดียวก็ได้วะ ไม่ได้รู้งานเลย เฮ้ย ตายเลย ร้อย เราก็ไปคนเดียวนะฮะทุกคนเขาไม่มากับเรานะฮะ มาผิดทางแล้ววะ ผมจะต้องไปไงเนี่ย ผิดทางแล้ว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 ก็มานี่ดีกว่า โอ้สองตัวเลยฮะ เจดอ โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน บังคับ นะ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายอะ จัดเลย หลบหลบหลบทำไมอะ สรุปแล้วก็มาที่เดิมเหรอวะ โอเค โอ้ระเบิด จะได้หัวออกมาเชียว วิ่งแล้ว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  ซัดระหมดแม็กเลยฮะ เฮ้ย ยิงมาจากไหนเล่า หลบเก่งนะหลบเก่งนะ ขออภัยด้วยความไม่เก่งด้วยนะครับทุกคน ก็เป็นกำลังใจนะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไปละ ผมว่าผมมาถูกนะ โอ้ลูกกระสุนหมด รีโหลดก่อน แป๊บนึงโอ้ย เก็บเลย ตัวละ เยโด ไป ยิงล่ากไว้ก่อนอย่างเดียวเลยอ่ะ ยิงล่ากไว้ก่อนอย่างเดียวเลยนะทุกคน หลบเหรอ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 แตกไหมอ่ะ แตกไหมแตกไหมหลบไหม มันไม่เห็นเราฮะมันไม่เห็นเรา ซ้ำมันโอ้ย โอ้โหอีโต้อีโต้อีโต้ เจ้าบังอาจใช้อีโต้ฆ่าข้า ข้าก็จะไม่ปาณีเจ้าแล้วนะ โต้ทั้งหลายอีโต้ทั้งหลาย อุ้ย โอเค โอ้โหแหลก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  ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ โอ้โหมาเต็มเต็ม เอาอย่างนี้ก็ต้องใส่เดียวแล้ว อีโซ่เหรอ อีโซ่เหรอ หลบลูกกระสุนแป๊บหนึ่งนะ
Good. Your ship is one step closer to completion.
โอเคเราได้ของที่ เราต้องการแล้ว
Now, there is one more thing you need to do. Eliminate all Grineer and provide justice for the colonists.
เราต้องเก็บมันให้ได้นะ
Soon the worm will be in your spine, and I will control this warframe of yours. I will purge your doting mother and bring you home.
เราเก็บมันให้หมดนะฮะไอ้สีแดงเนี่ย โอเค ข้างล่างหนึ่งตัว หลบฮะ อยู่ไหนแล้ว นี่ไง มาแล้ว หัว รีโหลด ข้างล่างอีกหนึ่ง โอ้มันหลบมันหลบโอ้มันวิ่งหนีว่ะโอ้โหมันวิ่งใส่เลยด้วยว่ะ โอ้โหนึกว่าวิ่งหนี ข้างบน เจ้าบังอาจยิงข้า อาจยิงข้าใช่ไหม โอ้โหมันหายตัวมา ต้องเจอแบบนี้ กระหน่ำมันเลย โอ้ my god นี่เลย ไอ้ยิงขายิงขายิงหัวเออมาแล้วมาแล้ว15แล้วเหลือ15ตัว ผมต้องเข้าไปลุยวะ แล้วอย่าเล่นกับข้า กดยิงอย่างเดียวอะ แล้ว บอกแล้ว เจ้าบอกแล้วเจ้าแล้วไงเจ้าแล้วไง จ้า ไม่มีคนแล้ว เก็บมันให้หมด เก็บมันให้หมด มันให้หมดเก็บมันให้หมด ไปสำเร็จแล้วเหรอ ต้องหนีมัน ไม่ต่อแยงเลยวะ มาผิดทางอ่ะทุกคน กูอยู่นี่ กูอยู่นี่แต่กูก็ยิงไม่โดนมึงอ่ะ เชี่ยไปไหนวะ หาทางใหม่ฮะหาทางใหม่ ทางเมื่อกี้มันไปไม่ได้ ก็นะ ภาวนาให้มันใช่แล้วกัน มันใช่แล้วก็ต้องไปไหนเนี่ยมันติดอะ ไม่ใช่วะ โอ้ยตกใจมัวแต่ดูแมปโอ้ยฮา กูตกใจเลยอะ มาจากไหนเอก โหตกใจเลย โอ้ ทุกคนอะ ผมก็มาถึงจนได้นะ
Mission complete. Excellent work, Tenno.
เราได้มาแล้วเราก็เอาไปเก็บ โอเค จริง ไปกันต่อดีกว่าเนาะ โอเค กระโดด พื้นอย่างปลอดภัยอ่ะ
Darvo's intel suggests that this outpost is host to several rich supply caches. Raid the caches and take what you need.
มันคืออะไรทำไม
This outpost belongs to the Corpus, a secretive but extremely powerful merchant cult known to be working with the Grineer.
มีสองอันอะ ไม่ออกเอาไปนี่ก่อนแล้วกัน
Darvo will fill you in.
Legions of robots, mindless automatons, freaking lasers. These guys are bad news, but they're also loaded, which is why you're here.
โอ้โหใกล้ๆอย่างนี้ยิงไม่โดนอ่ะ โอ้โห โหตายยากว่ะ โอ้โหพวกนี้ตายยากอ่ะ พวกนี้ตายยากอะฮะ
Keep moving, there is more here.
Technically, this is stealing, but don't let that bother you. The Corpus aren't exactly beacons of moral fortitude either. They sell anything to anyone. Don't get me wrong, I like profits. A lot. But I don't sell my wares to the damned Grineer. That's unforgivable.
ผมที่ก็ speed นะฮะ วิ่งอย่างพี่ตูนเลยนะ โอ้มันเจ๋งงี้นี่เอง วิ่ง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 อย่างพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน โอ้ย โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ โหเจอของแล้วอ่ะ เชี่ยแสงเลเซอร์ ก็ยิงมันอ่ะก็ลุยมันอ่ะ โอ้โหโดนแล้วไม่ไหวแล้ว เยอะจัดเลยนะ โอ้เยอะจัดทุกคน ผมจะรอดไหมนะ ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ มาคนเดียวไม่รอดแน่ไม่รอดแน่มาคนเดียวด้วยไม่รอดแน่ โอ้โห ต้องเอาตัวรอดก่อนว่ะ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ 5.60 อยู่ไหน โอ้ย จะฆ่ามันยังไงเนี่ยถึงจะหมดอ่ะจะฆ่ามันยังไงถึงจะหมด อ่ะได้แล้ว
Good work, but you're not done yet.
เหลืออันนึง โอ้เกือบตาย
Find the next cache. You almost have what you need.
พ่อมึงพ่อ มึง
You have murdered my sons and disgraced me before my queens. But soon, the Ascaris will complete its task and bring you to me.
ต้องพูดมากไอ้ตะแก ไงข้าก็ต้องผ่านไปให้ได้ โอเค มาเลยทีเนี้ย มาเลย อีมาเลย มาเลยสิ โอ้ไม่น่าเลย ตาย ตายซะ เรียบร้อย โอเค
Time for extraction, Taur. You've got all you came for.
กลับกันได้แล้ว โอ้โห มันไม่ใช่ของเล่นเลยนะ มาคนเดียว เจออีกแล้วฮะ โอ้ลูกกระสุนหมด
The Ascaris has reached your mind and rendered your lotus mute.
เอา
You will return to me
บ่นไปก็ได้เท่านั้นแหละ ไอ้หน้าปีศาจ
over your own free will.
โอ้โห รีโหลด มาเด้ พวกเจ้าบ่นไปก็ไร้ประโยชน์ ยังไงข้าต้องออกไปให้ได้ เพราะข้าได้ของที่ข้า ภารกิจที่มารับครบแล้ว เห็นไหม โอ้เย่ ไปกันทุกคน เอาละฮะสำหรับ part ที่3ของเราผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครดูจนจบนะทุกคน จะรู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วก็ อะไรวะ ทำโลโก้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ แต่ตัวโลโก้ยังเป็นตัวกระต่ายผีเหมือนเดิมนะฮะทุกคน ยังคงอยู่ที่รูปแบบกระต่ายเอาละฮะสำหรับ part นี้ ผมก็ต้องขอตัว ลากันไปก่อนแล้ว ผมจะใส่อารมณ์ทำไมเนี่ย โอเค เยโดไปทุกคน สวัสดีครับไอ้อ๋อ